กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน สำหรับลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ สองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับ เรามาพลิกกลับดูด้านหลังว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับท่านประเทศไทยอักษรเบลพ.ศ. 2537ครับท่าน เห็นไม่ชัดนะครับท่านรู้สึกว่าจะมัวๆอยู่นิดหนึ่งปีพ.ศ. 2537นะครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2537เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่าน รอแป๊บหนึ่งครับท่านกำลังดูคู่มืออยู่นะครับ ปีพ.ศ. 2537 นั้น จำนวนการผลิตอยู่ที่โอ้โหเยอะครับ 150,958,831 เหรียญนะครับท่าน 150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน ในระดับยูนสีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับ100 บาทแค่นั้นเองครับท่านมองไม่ชัดครับท่านก็เลยต้องส่องดูอีกรอบหนึ่งครับ100 บาทเท่านั้นครับท่านสำหรับ เหรียญที่ผ่านกันจากโดย สำหรับเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้บ่หนึ่ง กูขี้ข้านเลยดิบัดนี้ <coughs>